ไว้
รออยู่
ถามมึงเฮ็ดได้คือพ่อไหม ลูกสาวกูมึงเอาไปเลย
โอ้โหดีเลยพ่อไม่น่ายากหรอก
ไก่เอามาหาพ่อมาไก่ อัลบั้มล่าสุดเนี่ย
โอ้
มาในบีทไหมไทยไอ้คำฝังท็อปไลน์
ย โอ้ยเอ็นเล่นบ่ได้ดอกวงนี้วงนี้คนทุ่มทุ่มดูดกัญชาค่ะพี่น้องค่ะ โอ้
อ้าว บอกว่าที่ลูกเขย
ลองดู
มึงเบิกท่าทางเอาไว้ หน้าเจ้างามผุดพอง ป่านางฟ้า ใจดำปานอีกาเลือดเย็นเลือลาย
หมอลำเก่า
ผมนั่งฟังที่ยาพิษนั่นแหละ
ขอ สิได้บอกตั้งแต่นาที อายคือกับอายอีกเด้อนางฟ้า จะเห็นให้ไผเกือบตายคือกับอายอีกเด้อนางฟ้า
พ่อค่ะ พ่อค่ะ
เป็นอย่างลูก
เจ้า